อีกแล้วเหรอ
เอาก็ยุบสภา เขายุบปลาย
มีนาไง
มก
ก็มี3เรื่อง นะครับ เรื่องแรกก็คือ เรื่องการขอความเป็นธรรม จากกรณีบ้านลุงสนิท บ้านลุงสนิทเนี่ยเป็นสถานที่ดูแลคนไร้ที่พึ่งของเอกชนอยู่ที่จังหวัด ราชบุรี นะครับ ก็ลุงสนิทเนี่ยทำมา40กว่าปีแล้วนะครับ ดูแลคนไร้ที่พึ่งอยู่ได้ด้วยเงินบริจาคนะครับคุณลุงสนิทก็เป็นคนธรรมดาแถวนั้นแต่ทำด้วยใจรักตอนนี้มีผู้สูงอายุในความดูแลอยู่100กว่าคนประมาณ100คนแล้วก็ปรากฏว่าเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถูกทางการเข้าไปตรวจสอบว่า ไม่ได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องจะต้องปิดกิจการจะต้องส่ง คนที่ไร้ที่พึ่งเนี่ยประมาณ100คนกลับคุณลุงสนิทก็เลยส่งจดหมาย มาผ่านคุณวัดมาร้องเรียนอย่างผมเรื่องนี้ก็จะเอาเข้าสู่กรรมาธิการการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรนะเพื่อจะได้ดำเนินการหาข้อเท็จจริงแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อให้ลุงสนิทเนี่ยสามารถดูแลคนไร้ที่พึ่งได้ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ต้องรอสัก20แต่ถ้า17ถ้า11อย่างเราเนี่ย คุ้ม
ของที่กรรมาธิการการสาธารณสุขได้รับการร้องเรียนก็คือเรื่องเกี่ยวกับ
แล้วมีปัญหาแบบนี้
คลินิก เสริมความงามนะฮะซึ่งจะได้ให้
เครื่องร้อน มันไม่มีปัญหา
ผู้ร้องเรียนนะฮะได้
ก็ไม่รั่วเครื่องก็ไม่ร้อน
กล่าวสั้นๆให้ฟังว่าเป็นยังไงยังไง
ไม่อืด
อยู่แต่ตรงท้องนะคะ
แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
มันอยู่ที่ว่าตอนที่เราอัพอะเราใช้
ดิฉันชื่อนางทิพวรรณเนตรแก้ว
แล้ว
อยู่จังหวัดพิจิตรนะคะ
มันสมบูรณ์ไม่ออก
ได้ดูตาม
เวลาอัพก็ต้องไปอัพที่บ้าน
เฟซบุ๊กอะไรต่ออะไรเงี้ย คือเป็นคนบ้านนอก
รีบซื้อรีบซื้อ
ก็อยากสวย
ถ้ามันอืด
มาทำคลินิกแห่งหนึ่ง ก็ถูกหลอก โดยการที่กรีดข้างๆเฉยๆหมดเงินไปหลายแสนแล้วก็ให้กลับบ้านเลย
ประธานลงมาเองนะ ลงแบบแล้ว
ก็มาขอความ
ไม่ลงมารับหนังสือเครื่องอะไรเริ่มแจ้งเรื่อง
อนุเคราะห์จากท่าน นะคะ
ครับก็เรื่องของเกี่ยวกับคลินิกเสริมความงามที่มีการโฆษณาแม้แต่บนทางด่วนบางทีเราก็เห็นนะครับก็เป็นเรื่องที่
ประชาชน
อันตราย ต่อ ผู้บริโภคมากแล้วก็บางทีก็ทำอะไรที่แล้วก็เก็บเงินโดยไม่ได้ทำอะไรเลยเรื่องนี้เนี่ยก็คงต้อง
มันมีเขียน
หาข้อเท็จจริงอีกต่อไปอันนี้ก็
ไม่ได้จะให้หัวหน้าเป็นคนทำ
ทางเจ้าทุกข์ก็ได้ส่งเรื่องร้องเรียนมานะครับเดี๋ยวกรรมาธิการการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรก็จะเอาเรื่องนี้เข้าสู่
คะแนน
ห้องประชุมกรรมาธิการแล้วก็จะหาข้อเท็จจริงต่อไปเพื่อ
ไม่ได้คะแนนไม่ได้
ว่าได้นั่นถั่ว
ดำเนินการช่วยเหลือนะครับขอบคุณมากนะครับ
ได้เอาแบบ
ถามก็เป็นเรื่อง
ก็ไม่ได้กินทำไมไม่กินกันอ่ะ
ของ
อร่อยนะ
ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนต
พอ คน้
องการมาทำให้เกิดความเข้าใจ
กินไปแล้ว
ที่ดีต่อกันนะฮะ
กินจากตรงนี้อร่อยอ่ะ เดี๋ยวหาภาพเพื่อไทยก่อนทำปก
แม่เอา
ตรงนี้ยังไม่ใช่ของอาจารย์นะตรงนี้เนี่ย หลังจากผมโพสต์
เฮ้ยเมื่อกี้ไปนั่งตรงท่าเรือตรง
ใน Facebook ซึ่ง Facebook ผมเนี่ยมีคนดู
อเมซอนอะลมเย็นดีว่ะ
เยอะมาก
ตอนเช้านะตอนตะกี้
บางโพสต์เนี่ยคนดู
แต่ตอนนี้มัน
หลายล้านคน วันนั้นเนี่ยเป็นวันอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลนะผมก็โพสต์รูปนะฮะมีรูปผมมีรูปคุณนายกแพทองธารอยู่ในห้องประชุมสภา นะแล้วก็มีคนแคป เอาไป repost เอาไปแชร์ต่ออย่างอันนี้เนี่ยของฮอนกฮูกสีส้ม แล้วก็เขียนแคปชั่นว่า เปลืองภาษีชิบหายไอ้เหี้ย นะฮะ
เอามาถึงแล้วเหรอ
คือจริงๆวันนั้นที่ผมโพสต์เนี่ย
ไปสุดท้ายเขาก็เป็นสส
นะฮะ ก็ เป็นวันแรกที่อภิปรายไม่วางใจเนี่ยก็มีรูปนายกแพทองธาร ตอน 00.29 น.ผมต้องการสื่อต้องการสะท้อนบอกว่า
วันเสาร์พุธ
มาประชุมอะไรกันดึกดื่นขนาดนี้ความจริงสัก 2-3 ทุ่มนี่มันก็เลิกได้แล้วแล้วก็ต่อวันต่อไปนะฮะให้เสร็จใน3 วัน 4 วัน 5 วันก็ได้ให้อภิปรายกันให้พอใจนะผมถือว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้านที่จะให้ทำได้เต็มที่แล้วถ้าฝ่ายรัฐบาลจะมาจำกัดเวลาเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยแต่นี่เล่นมาจำกัดกันว่าต้อง2 วันนะแล้วก็อภิปรายกันถึงตี 3 ตี 4แล้วก็ในห้องประชุมสภาเนี่ยพอตี 1 ตี 2เนี่ยเหลือคนอยู่
ผู้ช่วยพาณิชย์แต่เอา
10 20 30 คน
ทำ
เท่านั้นเองผมก็ต้องการสื่อไปนะแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยผมก็
ผู้ช่วยพาณิชย์มันเอามา
โพสต์อีกรูปหนึ่งก็เป็นรูป คุณเท้งนะครับหัวหน้าพรรคประชาชน
เขา ตัวช่วยก็คือตำแหน่ง
นะก็บอก วันนี้เลิกเร็วหน่อยก็ดี
แทนไง
นะอันนี้ก็เป็นโพสต์แต่ปรากฏว่า ก็มีคนเอาไป
ไม่ได้
ต่อเนี่ย
คือถ้านี้
อย่างฮอนกฮูกสีส้มเนี่ยอย่างบอก
คน ได้
เปลืองภาษีชิบหายไอ้เหี้ย
มีคนมีคนเดียวเท่านั้น
นะฮะ ก็เป็นอะไรที่
ก็
ลำบากใจหน่อย
โหไว้ไม่ต้องมีไม่ยกโอเคนะ
นะ แต่ที่ลำบากใจกว่านั้นนะแต่อันนี้
ถ้าสมัยหน้าพรรคภูมิใจไทย
ไม่ได้หยาบคายด้วยความเคารพ
เอาโควต้านี้ให้คนใน
เขียนว่าสสคุณภาพต่ำมากพรรคเพื่อไทย
เลือกตั้งกูไม่รู้ไป ทะเลาะอะไรกันมา
นะครับ ก็ คนที่ repost อันนี้ก็คือ อาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียว
ใช่ เขา
นะซึ่งเป็นอาจารย์ที่ผมเคารพท่านหนึ่งเพราะว่าท่านเป็น
เห็น รัฐบาลแล้ว
อาจารย์ที่อยู่ในแนวทาง
ตอนนี้มาให้
ประชาธิปไตย นะฮะ
ต่อ
ที
ไปแต่งงานเข้าตระกูลไป
่
ให้
ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยด้วยกันมาเนี่ยตรงนี้เนี่ย
เออ
ผมค่อนข้าง
เห็นไอ้นี่ป่ะเห็น
วันนั้นที่เจ็บจี๊ดเลยนะอาจารย์ด้วยความเคารพเลยเพราะว่าถ้าคนที่แย่ๆเนี่ย
หอยอ่ะ มีด้า
มาด่าผมเนี่ยผมจะไม่รู้สึกอะไรหรอก
ได้ไปหลายคนนะ
นะแต่คนดีๆพอมาอย่างนี้เนี่ย
คุณกรศิลา
ผมรู้สึกเจ็บปวด
ไปหมดแล้วบ้านกูไป
แล้วก็แต่ไม่มีโอกาสได้ชี้แจงได้อะไรเพราะว่าจริงๆผมไม่เคยรู้จักอาจารย์เป็นการ
โส
พ่อดูว่า
ส่วนตัวนะก็เลยไปยื่นฟ้อง
น่าจะไป พัฒนาไปหมด
นะพอยื่นฟ้องก็ได้มีการ
คนก็อาจจะหลงรักด้วยนะ
เจรจากัน นะฮะก็เจรจากันให้เป็นที่เข้าใจนะก็อาจารย์ก็ได้ยอมรับว่าท่านอาจารย์ได้เข้าใจผิด
ก็หา ที่ ก่อน
นะก็เลย ก็วันนี้ก็เลยได้เชิญอาจารย์มาเพื่อจะได้ทำให้ผมได้
เพราะประเมินของ
สบายใจได้มีความมั่นใจขึ้นนิดนึง
ประเมินคน
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพท่านนะครับ คืออย่างที่ท่านคุณหมอได้นำเรียนนะครับว่าการที่คุณหมอได้โพสต์ภาพลงไปนะครับ
แต่เอาจริง
คือด้วยนะครับ
ตอนการหาเสียงนี่ก็ต้องขึ้นไป
ต้องการที่จะสื่อสารนะครับให้เห็นว่านะครับระยะเวลาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น
ลดตั้งองค์กรนะฮะ คุณก็คือว่าคุณนะ คุณ
มันเป็นเวลาที่สมควรที่อยู่ในเวลาที่เหมาะสมเพื่อที่จะทำให้ประชาชนนะครับได้สนใจในประเด็น แต่ถ้าอภิปรายกันไปนะครับจนนะครับดึกถึงเที่ยงคืนนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นกรอบตามเวลาแต่มันก็ไม่สะท้อน
พีทได้แต่ว่าไม่เลือกไงพีทแต่ไม่กา
ถึงนะครับการสร้างการมีส่วนร่วม นะครับ ผมก็ขอนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าคือหลังจากตอนเช้านะครับ ผมก็ได้เห็นนะครับโพสต์อันนี้ ซึ่งผมเองต้องยอมรับนะครับว่าผมสอนในวิชาการเมืองไทยนะก็ได้ยืนยันในหลักการนะครับ ว่าประเทศของเรานั้น
เรื่อง รับแขก
นะครับจะมีเสถียรภาพต่อเมื่อรัฐบาลนะครับมีเสถียรภาพ
นั่งเถียงกันไปมาผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงก็เป็นคนแพ้
นะครับทำงานนะครับตามนโยบายที่สัญญากับประชาชน
ตามพีชกัน
นะครับสภาทำหน้าที่เต็มศักยภาพ
อาจยามุม
กระบวนการยุติธรรมทำหน้าที่นะครับเป็นเสาหลักของกระบวนการยุติธรรมประเทศเราก็จะไปได้ ด้วยหลักการอันนี้ครับด้วยความเคารพคุณหมอด้วยความที่ผมรู้จักคุณหมอด้วยนะครับโดยเฉพาะนะครับผมก็เอาตัวอย่างของคุณหมอนะครับไปเป็นเคสกรณีศึกษา ตอนที่มีการชุมนุมของน้องๆคนรุ่นใหม่ ที่มีความแตกแยกกันทางความคิดระหว่างช่วงวัย
สองหนึ่ง
ผมก็พยายามอธิบายว่าการแตกแยกทางความคิดระหว่างช่วงวัยนั้นไม่ใช่ตัวที่จะชี้ขาดว่าผู้ใหญ่
เดียว
นะครับคิดไม่เหมือนเด็กนะครับเวลาบางครั้งเราต้องดูเรื่องจุดยืนความคิดความอ่านคุณหมอก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมพยายามจะบอกว่าคนรุ่นไหนไม่สำคัญ ถ้าเขามีอุดมการณ์เช่นเดียวกันปรากฏว่าผมก็เห็นภาพนี้ครับผมก็รู้สึกเดี๋ยวต้องยอมรับผมรู้สึกนะครับเสียความรู้สึกก็เลยโพสต์ไปทำนองนั้น แต่หลังจากนะครับผมไปดูหลักฐานต่างๆนะครับ สอบถามจากครูบาอาจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัย ซึ่งเขาก็เป็น นักศิลปศาสตร์นะครับเป็นศิลปากรเป็นศิลปินก็บอกอาจารย์
ชอบไม่เหมือนกัน
ภาพนี้ไม่มีทางวาดได้ในสภา เพราะว่าภาพนี้จะต้องใช้องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะแสดงว่าผมเนี่ยนะครับเข้าใจคุณหมอผิดแล้วล่ะเพราะผมเข้าใจว่าคุณหมอเอาเวลาในการประชุมสภาไปนั่งวาดรูปนะครับเลยนะครับใช้ถ้อยความที่ไม่เหมาะสมในการลงใน Facebook ซึ่งก็ทำให้คุณหมอเสียหายนะครับ ซึ่งผมก็ได้สอบถามนะครับจากทางศิลปินที่เป็นคณาจารย์นะครับที่เป็นพรรคพวกเพื่อนจริงๆ แล้วก็สอบถามจากผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าคุณหมอไม่ได้วาดที่นี่จริง
มีเพื่อไทย เมื่อมีเพื่อไทยบ่ายสอง
ๆคุณหมอวาดมาจากที่บ้านนะครับจากอุปกรณ์ทั้งหมดที่นำมาเนี่ยครับที่จะแสดงว่าไม่มีทางวาดได้นะครับต้องใช้ขาตั้งต้องใช้อุปกรณ์
นี่ก็เลยอ่ะ
คุณหมอต้องการที่จะแสดงนะครับที่จะให้เห็นว่านะครับแสดงเป็นสัญลักษณ์ในทางการเมืองว่าเวลาการอภิปรายนั้น สมควรที่จะมีเวลาที่เหมาะสม เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่สมควรจะอภิปรายเป็นเวลาที่พักผ่อนเป็นเวลาที่ทุกคน จะได้สามารถใช้เวลาเนี่ยกับครอบครัวกับงานอดิเรกซึ่งก็เป็นการแสดงสัญญาหนึ่งในทางการเมืองที่ผมคิดว่าก็ทำได้ซึ่งพอเป็นเช่นนี้ปั๊บผมก็ต้องกราบขอนะครับขอโทษคุณหมอด้วยความนะครับจริงใจว่าผมได้นำเสนอข้อมูลที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนจริงๆ
ไม่ชอบลง ข้างล่าง
แต่สุดท้ายนะผมก็ยังยืนยันว่าผมก็จะทำหน้าที่ในฐานะนักวิชาการในการวิพากษ์วิจารณ์สังคมต้องการที่จะให้ระบบรัฐสภาของเราเนี่ยเป็นรัฐสภาที่ทรงเกียรติเป็นรัฐสภาที่เป็นความหวังของประชาชนทุกคนที่อยากจะเห็นนะครับสมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นสสสวทำหน้าที่เต็มที่เพื่อที่จะสร้างอนาคตสร้างความหวังของประชาชนทั้งประเทศครับ
ที่ว่าเนี่ยคือรูปนี้เนี่ยทัวร์มาลงผมเลยบอกเอาเวลาประชุม ในสภาเนี่ยมานั่งวาดรูปซึ่งอาจารย์โอฬารก็บอกแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยวิธีการวาดรูปเนี่ยนะ การที่คุณจะถือ
มาตลอดเด็กไหมใครก็ลงมา
Service ดี service ดี
ใครนัดกูก็เห็นลงมา
กระดานแผ่นเดียวแล้วมายืนมโนวาดเนี่ยมันทำไม่ได้เดี๋ยวผมแสดงให้ดูว่าวาดยังไงนะฮะแล้วก็ การที่ถือกระดานแผ่นเดียวแล้วเอาดินสอมาชี้เงี้ย
ท่านจริง
มันเป็นการ
ท่านรู้สึก
เพื่อเป็นการจัดองค์ประกอบของภาพเพื่อถ่ายภาพออกมาผมวาดรูปอะไรเนี่ยผมจะวาด
หนูจะหา
เหมือนเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ ผมเคยวาดรูปที่แล้วไปยืนแสดงที่สี่แยกราชประสงค์ ครบ 20 ปีรัฐประหารตอนนั้น
แต่ หาไม่เจอนะ
นะเคยไปวาดรูปแล้วก็แสดงหน้าหอศิลป์แล้วก็โดนจับมาแล้ว นะ
ไม่ใช่หนูเนี่ย
ฐานผิด
ย้อนไปเจอแล้ว
พรบฉุกเฉิน อะไรเงี้ยแล้วก็เคยแสดงหลายครั้ง
มันวิ่งไปไกลมาก
วาดรูปคุณพิธาผมก็เอารูปคุณพิธามาถือแล้วก็ยืนถ่าย
เจอแล้ว
มีอาคารรัฐสภาอยู่ด้านหลัง พวกนี้มันสื่อความหมายทั้งนั้นผมให้ความคิดประชาชนในบางทีมันไม่ใช่อยู่ที่การพูดโดยตรงมันอยู่ที่งานศิลปะและทำให้คนคิดแล้วแต่จะคิด ผมว่าคุณแพทองธาร ไม่ได้แปลว่า ผมรักหรือชอบคุณแพทองธาร เหมือนกับผมวาดหัวหน้าเท้ง นะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าผมรักหรือชอบหัวหน้าเท้งหรือเกลียดหรืออะไรแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ อยู่ที่ประชาชนจะตัดสินนะผมต้องการสื่อความหมายอย่างนี้แต่ว่าถ้าทัวร์มาลงแล้วแบบมาตำหนิติติงด้วยความสุภาพเนี่ยผมก็จะตอบไปด้วยความสุภาพแต่ถ้า ลงมาแบบโหดๆเนี่ย ก็ผมก็ยอมไม่ได้ต้องเรียนให้ทราบว่าที่ผ่านมาในชีวิตผมที่ทำงานการเมืองเนี่ยผมไม่เคยฟ้องใครว่าหมิ่นประมาทผมเลย นะฮะแล้วก็ผมยอมรับแต่สมัยนี้เนี่ยโซเชียล ทางโซเชียลเนี่ยมันหนักมากแล้วมันเห็นกันทีเป็นแสนเป็นล้านคนเนี่ยนะบางที มันแก้ไม่ทันนะก็จำเป็นต้องฟ้อง อย่างนี้เนี่ยฮอนกฮูกสีส้มเนี่ย อันนี้เป็นอะไรที่ยอมรับไม่ได้เลยนะ เขียนว่าเปลืองภาษีชิบหายไอ้เอี้ย ใครยอมรับได้บ้างฮะถ้าเราเจออย่างนี้ แล้วก็ที่น่าเสียใจในฮอนกฮูกสีส้มถ้าเราไปดูใน Twitter เนี่ย มันก็ชื่อเขาก็บ่งบอกว่า เขาก็จริงๆเขาก็มีแนวคิดในทางประชาธิปไตยเหมือนกันนะแต่มันยิ่งน่าเสียใจว่าคนที่มีแนวคิดในทางประชาธิปไตยเนี่ย ต้องไม่หยาบคาย ต้องเป็นสุภาพบุรุษ นะใช้ข้อมูลใช้อะไรมาตำหนิติติงมาอะไรเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะฮะแต่ว่าไม่ได้ใช้วิธีนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงครับว่าของจริงนี่คืออะไร อันนี้คือรูปคุณแพทองธารที่เอาไปที่ไปแสดงในสภานะฮะรูปเดียวกัน ที่ผมวาดเนี่ยวาดไว้ตั้งแต่วันที่โหวต เมื่อ1 ปีก่อนรูปเนี่ยเป็นรูปเดียวกัน
การเลือก
นะฮะ
ไม่ได้
เวลาวาดจริงๆเนี่ยต้องทำยังไงรู้ไหมฮะ
ของภูมิใจไทย190 77 6 22
อุปกรณ์ผมเยอะมีดินสอเป็นกล่องเลย นะฮะ ต้องมีเครื่องเหลาดินสอให้มันแหลมอยู่ตลอด
เรามารู้
แล้วเวลาวาดเนี่ย
กว่าอีก4
มโนไม่ได้นะผมไม่ แล้วผมเชื่อว่าไม่มีศิลปินคนไหนเก่งพอที่จะอยู่ดีๆวาดรูปให้ได้เหมือนใครเหมือนใครมันต้องมีแบบอะ เวลาผมวาดเนี่ยรูปที่ผมวาดอย่างเงี้ย
ใครจะไปถึงคอร์ดกันก็คือมีที่ทอง
มี แบบถืออยู่ในมือซ้ายดินสออยู่ในมือขวาแล้วก็วาด มันต้องเป็นแบบนี้ฮะถึงจะวาดได้ นึกออกไหมฮะ
เมื่อวาน
รูปในโพสเนี่ยมันไม่ได้หรอกฮะที่จะมา
ลงสาย
ประพันธ์ไม่
ถือแค่นี้แล้วก็มา
เวลานี้
อันนี้ก็คือการจัดวางองค์ประกอบของภาพเท่านั้นเองนะฮะเนี่ยผมก็ต้องตั้งเก้าอี้นะแล้วก็มือซ้ายถือรูปต้นแบบมือขวาเราก็วาดไปนะฮะซึ่งใช้เวลาเป็นวันเป็นคืนนะฮะ ในห้องประชุมเอาขาตั้งนี้เข้าไปตั้งไม่ได้หรอกฮะ
ตัวรับใช้นายตลอด
แล้วไปนั่งวาดอย่างนี้ไม่ได้นะ
มีพึ่ง
ไอการวางราบวาดนี่เป็นวาดแบบ เล่นๆนาที2 นาทีอย่างนั้นเนี่ยนะฮะแต่ว่าถ้าวาดภาพเอาจริงเอาจังอย่างผมวาดนี่ มันต้องมีสมาธิและใช้เวลาวาดเป็นชั่วโมงเป็นวันๆนะฮะที่จะออกมาเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า คืออยากประกาศให้ทราบไอ้ Facebook หรือ Twitter หรืออะไรของผมนี่เป็นสาธารณะเปิดให้คนดูเต็มที่ให้วิจารณ์ได้เต็มที่ผมแทบจะไม่เคยบล็อกใครเลยยกเว้นหยาบคายจริงๆนะ แต่ว่าก็อยากจะบอกว่าถ้าเข้ามาหยาบคายแล้วก็ทำอะไรที่เป็นหมิ่นประมาทเนี่ยต่อไปก็จะต้องมีการ ฟ้องร้องแล้วก็เตรียมไว้ให้ดีแล้วกันนะต้องเจอกับการฟ้องร้องนะฮะแต่ว่าในกรณีอาจารย์โอฬารที่ผมรักและเคารพมากนะฮะท่านเราได้มีโอกาสชี้แจงทำความเข้าใจกันเนี่ย ผมมีความสุขนะฮะแล้วก็ไม่ผมไม่เคยโกรธอาจารย์เลยอันนี้ด้วยความจริงใจนะคนมันไม่รู้จะโกรธทำไมอ่ะ อันนี้ก็เป็นรูปเท้งที่รูปจริงนะที่ผมเอาไปถ่ายในสภาเหมือนกันนะฮะที่เป็นรูปที่โพสต์
เมื่อเช้า
ในสภาก็รูปเนี้ยฮะ
เมื่อเช้าเราเขี
ก็เอาไปจัดวางไปแสดงเหมือนกัน
ยนรายงานเรื่อง
นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งวันแรกรูปอุ๊งอิ๊งวันที่สองหัวหน้าเท้ง
รัฐบาลไทย
มันก็เป็นวิธีการสื่อ การแสดงออก
แต่สมัยชวน
ของผม
เมื่อคืน
นะฮะ อันนี้ก็เป็นรูป อาจารย์
เขียนอะไรดีวะ
นะ นะแต่ยังไม่เสร็จถ้าก็อันนี้ก็ร่างๆครับนะฮะ ก็คือนี่ก็คืออะไรที่ มันก็คือ วิธีการ
ทำไมยาวจัง
อันนี้คืออ่านไม่หมดเดี๋ยวต้องอ่านให้หมดนโยบาย
อุ้ยต้องอ่านทุกคำด้วย